ต้นวงหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่พระมหากัสสปะ ท่านเป็นต้นวงของหลวงปู่ใหญ่ และเป็นต้นวงของพระป่าในทุกแว่นแคว้น ทุกยุคสมัยที่ผ่านมา ท่านได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าเป็นเอตทัคคะด้านธุดงควัตร คือเป็นผู้ยอดเยี่ยมที่สุดในด้านการเป็นพระผู้อยู่ป่าเป็นนิจ เมื่อคราวพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานใหม่ๆ มีภิกษุปุถุชนรูปหนึ่งนามสุภัททะ บวชเมื่อแก่แล้ว เคยถูกพระพุทธเจ้าตักเตือน ความประพฤติอันไม่ควรแก่สมณสารูปหลายครั้ง เอ่ยขึ้นว่า พระสมณโคดมจากพวกเราไปดังนี้ก็ดีแล้วนี่นา จะได้ไม่ต้องมีผู้ดุด่าว่ากล่าวพวกเราอีก ต่อไปนี้พวกเราคิดอยากจะทำอะไร ก็ไม่ต้องมีใครคอยควบคุมให้ต้องอึดอัดแล้ว แต่คำพูดนี้กลับทำให้หลวงปู่พระมหากัสสปะ ต้องใคร่ครวญอย่างมากว่า ดูเอาเถิด พระพุทธเจ้าเพิ่งดับขันธปรินิพพานไปเพียง7 วัน ก็มีผู้คิดดังนี้เสียแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปเป็นร้อยปีพันปี พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้อย่างไร นี่คือความนึกคิดละเอียดละอออย่างประกอบด้วยเมตตากรุณา เปี่ยมล้นของพระอรหันต์สายโพธิสัตว์ ที่มีต่อชนรุ่นหลัง ทั้งที่ท่านเองหลุดพ้นเสร็จกิจเฉพาะตนไปแล้ว ท่านก็ยังเมตตาห่วงใยสรรพสัตว์รุ่นหลัง อย่างไม่ย่นระย่อต่ออุปสรรคขวากหนาม ที่จะทำรงรักษาพระพุทธศาสนาเพื่ออนุชนนะลูกหลานเอ้ย หลวงปู่พระมหากัสสปะ ท่านจึงได้ขวนขวายแสวงหาความร่วมมือร่วมใจจากพุทธบริษัททุกฝ่าย ให้มีการสังคายนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งนับเป็นกิจที่ต้อง อุตสาหะวิริยะอย่างสูงยิ่ง ท่านได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรก ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสคือพระเจ้าอาชาติศัตรู เมื่อการสังคายนาสำเร็จกลายเป็นพระไตรปิฎกครั้งแรกของโลก ส่งผลดีงามทำให้พระพุทธศาสนา ทำรงรากฐานสืบทอดมาถึงทุกวันนี้ได้ ถ้าไม่มีพระไตรปิฎกพระพุทธศาสนาคงมาลายหายสูญไปนานแล้ว เมื่อปีพ.ศ. 8 หลวงปู่พระมหากัสสปะ ท่านได้เดินทางมาแถบถิ่นภาคอีสานของไทยปัจจุบันนี้ เพื่ออัญเชิญพระอุรังคธาตุ คือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้ามา แล้วมาสร้างองค์พระธาตุพนมเพื่อประดิษฐานพระธาตุดังกล่าว ชรอยท่านมีอนาคตังสยาน เล็งเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่า ดินแดนสุวรรณภูมิ สยามนี้จะเป็นแหล่งสืบทอดพระพุทธศาสนาสำคัญของโลก การต่อมาในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช คณะสมณทูตหลวงปู่ใหญ่ จึงได้ดำเนินรอยตามหลวงปู่พระมหากัสสปะท่าน โดยได้เดินทางมาณแถบถิ่นนี้ เพื่อทำให้พระพุทธศาสนาแผ่ขยายกระจายกระจรแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น